ก็ตอนนี้นะครับคุณลูกค้าแวะเข้ามาซื้อ xiaomi Redmi A3 ราคาไม่แพงนะครับในงบที่ จับต้องได้นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรมสาม หกสิบสี่กิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าเปิดมาได้เจออะไรนะฮะก็อันดับแรกเลยเจอตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยจอ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เอ ไอ Dual Camera System นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ Fingerprint Scan ด้านข้าง Power Octa Core นะครับ ซี พี ยู Processor นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวเครื่องกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมารันตัวเครื่องไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่าอันดับแรกก็มาเลือกภาษาไทยก่อน นะครับตอนนี้เราเลือกภาษาก่อนนะครับ นะฮะคุ้มค่าแน่นอนสำหรับแบรนด์ Xiaomi นะครับ ลูกค้าติดฟิล์มไปด้วยไหมครับ
เอ่อ
ของผมฟิล์มของผมสามสามเก้าครับพี่ติดไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะของเขา พี่ยอดค่ะ สิบหก Pro Max สองห้าหกเรามีไหมคะ
นะฮะเดี๋ยวเรารันเครื่องสักครู่นะครับผม นะฮะคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับสำหรับยี่ห้อนี้ นะครับในกล่องก็ ไม่มีเคสนะครับมีเป็นตัวอะแดปเตอร์ให้ครับอยู่ในนี้นะ นะครับอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ตัวจิ้มซิมนะครับ สอบถามได้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวรันไปพร้อมกันเลยนะครับสอบถามได้ครับผมแนะนำได้ครับ นะฮะเดี๋ยวรอรันสักครู่นะครับตัวเครื่อง นะครับงบ สองพัน กว่าบาทแนะนำ Xiaomi เลย
สิบหก Pro ห้าหนึ่งสองก็ไม่มี
ราคานี้
ครับผม สี่พันเก้าร้อย ครับตัวนั้น นะฮะวันนี้ค่อนข้างลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะฮะมีสองสีเลยนะครับตัวนี้มีเขียวกับดำเลยนะ หลายยี่ห้อนะพี่ลองดูเป็นเรียวมีด้วยไหมเนี่ยเรียวมีก็มีเนี่ยจัดโปรพี่ เนี่ยครับเหลือ สามพันเก้าร้อย นี่แรมหกร้อยยี่สิบแปด สามพันเก้าร้อย พอแรมหก ร้อยยี่สิบแปด นะครับ
ภาพมันภาพภาพมันเป็นแบบนี้
นี่นะครับ ก็นั้นเป็น demo ครับผมนี่นะครับหน้าจอเปิดออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ
มันจะสว่างกว่านี้ป่ะ
สว่างก็ผมลองเล่นดูได้ครับ นี่นะครับคุณลูกค้าก็แวะ walk in เข้ามานะครับ นะคนค่อนข้างเยอะเลยวันนี้นะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ท่านไหนสนใจก็แวะมาดูครับที่ฟิวเจอร์ได้เลยเอ้ยที่โลตัสหลักสี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับ Redmi A3 นั่นเองฝากไว้ด้วยครับสวัสดี